ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอและอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ เพื่อนๆคะใครที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาค่ะพลอยดูแลให้ได้ค่ะ และคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ Civic เอฟ ซี อี แอล นะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด iVTEC นะคะ รถปี สองพันสิบแปด เผลอๆจด สองพันสิบเก้า ด้วยนะคันนี้นะคะ ได้รถสวยขนาดนี้ทุกคนคะ สีเทาเป็นเทาดำนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยาง Bridgestone Turanza ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆชมกันทุกจุดเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เพื่อนๆที่มีรายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆแล้วค่ะ กระจังหน้าโครเมียม H แบบนี้นะคะ ตัว อี แอล จะได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ รวมถึงไฟ daylight สวยๆมาให้ด้วยนะคะ ตัดหมอกก็มีมาให้ครบชุดด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคันนี้ให้ดูกัน นี่นะคะ รถนี่คือเงาฉ่ำมาก สีเทาเข้มนะคะ เป็นสีที่สวยนะคะ แปลกตาไปอีกสีหนึ่งเลยนะคะ ล้ออัลลอยนะคะ เป็นล้อเดิมนะคะ สลับ two-tone แบบนี้นะคะ ยางคุณภาพดี Bridgestone ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ มือจับตัว อี แอล รุ่นท็อปนะคะ ก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมแบบนี้ กันสาดมีมาให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้เพื่อนๆคะก็เป็นรถสี่ประตูยอดนิยมนะคะ ที่ว่าไม่ได้เลยนะ ที่แบบเป็นอันดับหนึ่งครองใจหลายๆท่านมาตลอดเลยนะ เซ็นเซอร์หลังกล้องหลังมีมาให้นะคะ ไฟเข้ามุมรูปตัว C ดีไซน์เป็นแบบนี้เลยนะคะ กล้องหลังคมชัดมากๆ เซ็นเซอร์ก็พร้อมทำงานนะคะ และคันนี้นะคะ เพียงแค่แตะปุ่มยางใต้ H แบบนี้ เพื่อนๆก็จะได้ดูพื้นที่นะคะ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะคะ จะได้พื้นที่กว้างๆแบบนี้นะคะ เป็นห้องสัมภาระของเขานั่นเอง นี่จากแผ่นรองยางตรงรุ่นนะคะ ในส่วนด้านล่างก็จะใส่ยางอะไหล่แม่แรงให้ครบชุดแล้วนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะคะ ภายในก็ได้บรรยากาศนะคะ ดีๆแบบนี้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ ได้ในส่วนของพื้นที่นะคะ ผู้โดยสารนะคะ ให้กว้างๆเลยเบาะเป็นเบาะสีเบจเป็นเบาะสีสว่างโทนสว่างนะคะ ให้ตัวรถดู luxury มากๆ ที่พักแขนที่วางแก้วก็มีมาให้ครบนะคะ จะบอกว่าภายในคือหอมมาก แล้วแอร์ก็เย็นมากๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำหรับภายในที่นั่งของคนขับมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างนี่นะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ matching กันกับที่นั่งด้านในทั้งหมดเลยนะคะ ได้ชุดเบาะสวยๆบรรยากาศสบายตานะคะ เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้มาให้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะแปดทิศทางแบบนี้เลยนะจ๊ะ ขึ้นรถกัน รถปี สองพันสิบแปด ทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยไมล์วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ซูมเอาให้ดูกันนะคะพวงมาลัย multifunction cruise control นะคะ ปุ่ม push start อยู่นี่แล้วนะ เอาล่ะ มาดูกันที่ภายใน นี่นะคะพวงมาลัยก็มี cruise control ให้นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลง รับสายวางสายกันได้ง่ายๆเลยนะคะ จอตรงกลางนะคะเป็นจอทัชสกรีน เพื่อนๆสามารถกดปรับแอร์ได้ที่จอทัชสกรีนตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้เลยจ้านะคะ ในส่วนของเมนูก็เข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบเลยค่ะ มาดูในส่วนของกล้องมองหลังกันนะคะ กล้องมองหลังมาพร้อมกับเลนส์นำสายตาที่คมชัดแบบนี้นะคะ ถอยกันได้สบายเลยนะ ช่องแอร์คือแบบกว้างมากนะคะลำโพงฝังอยู่ซ้ายขวาแบบนี้สามารถฟังเพลงกันได้สบายๆเลยค่ะ และนี่คือกุญแจ Smart Keyless นะคะ ที่ทำงานร่วมกันกับปุ่ม Push Start ตรงนี้มาให้นะจ๊ะ ให้ดูจ้ะนะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของ Book Service เอกสารติดรถมีมาให้ด้วยนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะจำไว้ว่าออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายนำ้มันเครื่อง น้ำมันเกียร์บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศและคันนี้นะคะ ถ้าจะจบสดนะคะ เอาไปเลยที่ราคาพิเศษเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ประมาณหมื่นนิดๆเท่านั้นนะคะ หรืออาจจะไม่ถึงหมื่นถ้าเพื่อนๆมีเครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เอาล่ะสำหรับคันนี้นะคะแอร์เย็นฉ่ำมากๆ บรรยากาศภายในคือโปร่งโล่งสบายสะอาดและยังหอมด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ